มาทุกคนเลย มายามด่างที่สองทุกคน ด่างอยู่พุ่นนะถึกเตาทุกคนเลย มาหัวด่างนี่ สิถึกอีรบออยู่ภาคนี้ทุกคนเบิ่งน้ำกันทุกคน บ่าวเฮ็ดน้ำห้องห้องคือเก่าทุกคนเลยทางพี่ บ่าวเฮ็ดน้ำห้องเลยทุกคนเลย โอ้ ถึกอีกแล้วทุกคนเลย ด่างที่สองโอ้เมื่อคืนนี่ฝนตกหมานแล้วทุกคนเลย ถึกอีกแล้วถึกอีกแล้ว โอ้โห ถึกอีกแล้วทุกคนเอ้ย โอ้โหด่างที่สองถึกแล้วทุกคนเอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้โห ฝนก็ตกแซะๆอยู่ทุกคนเลย หลายวันหลายมือเลย โอ้โหทุกคน โดนเต่าจนได้ทุกคนเลยโดนสองโตเลยสองด่างสองโตเลยทุกคนเลย โอ้โห สุดยอดเลยทุกคนเลย ให้ดักดูนาทุกคน ดักตัวงูโดนตัวเต่าทุกคนโอ้โหสุดยอดเลยทุกคนเลย ที่ไหนได้โดนตัวเต่า มันมาตามห้องหน่อยนี่ทุกคนเลย โอ้ แหวก็แบบ บ่คือไผทุกคนเลย แหวแบบ ลั่นละขึ้นมาเลยนะทุกคนเลยบ่อยู่หันเลย แบบลั่นละขึ้นมาเลย พันกับไม้ไผ่เอาทุกคนเลย โดนโตเต่าจนได้ วันนี้วันที่สิบหก หวยไทยออกมาเนี่ยน่าจะโตเต่าทุกคนเลย